ฮัลโหล 大家好 สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเรามาเจอกันอีกแล้วกับรายวิชาภาษาจีนของระดับชั้นอนุบาลนะคะ มาเจอกับเราซื้อตานแบบนี้ค่ะ แน่นอนว่าเราซื้อนะคะจะต้องมาพร้อมกับภาษาจีนให้เด็กๆได้เรียนรู้กันแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ที่เราจะเรียนรู้กันค่ะ เราซื่อจะพาเด็กๆมารู้จักเกี่ยวกับฤดูฝนค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เราเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะคะ เด็กๆ ฝนก็จะตกบ่อยขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าคำศัพท์ในช่วงฤดูฝนเนี่ยมีอะไรที่น่าเรียนรู้กันบ้างนะคะ ไปดูกันที่คำแรกค่ะคำแรกนะคะหยี่จี้หยี่จี้หยี่จี้ก็คือฤดูฝนค่ะ เด็กๆลองออกเสียงตามอีกหนึ่งรอบนะคะหยี่จี้หยี่จี้ฤดูฝนค่ะ ถัดมานะคะเป็นรูปฝนตกแล้วนะคะ ฝนตกภาษาจีนเราพูดว่าเสี่ยหยี่เสี่ยหยี่ฝนตกค่ะ เด็กๆลองออกเสียงตามกันอีกหนึ่งรอบนะคะเสี่ยหยี่เสี่ยหยี่ฝนตกค่ะ ถัดมาค่ะเมื่อฝนตกแล้วใช่ไหมคะ เราจะต้องมีอุปกรณ์กันฝนของเรานะคะคำนี้อ่านว่าหยี่อีหยี่อีแปลว่าเสื้อกันฝนค่ะเด็กๆลองออกเสียงตามอีกหนึ่งรอบนะคะหยี่อีหยี่อีเสื้อกันฝนค่ะ ถัดมาค่ะมีเสื้อแล้วก็ต้องมีร่มด้วยนะคะ ร่มภาษาจีนเราเรียกว่าหยีสานหยีสานร่มค่ะ เด็กๆลองออกเสียงตามกันอีกหนึ่งครั้งนะคะหยีสานหยีสานร่มค่ะ และอย่างสุดท้ายนะคะ เป็นรองเท้ากันฝนเนาะภาษาจีนเราจะใช้คำว่าหยู่เสียหยู่เสียรองเท้ากันฝนค่ะ เด็กๆออกเสียงตามเหล่าซืออีกหนึ่งรอบนะคะหยู่เสียหยู่เสียรองเท้ากันฝนค่ะ ทีนี้เราซื้อนะคะมีเกมให้เด็กๆมาลองทายกันดูนะคะว่าคำศัพท์ที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะออกเสียงให้ฟังแล้วให้เด็กๆทายนะคะ ว่าเราซื้อพูดถึงอุปกรณ์หรือว่าคำศัพท์คำไหนนะคะ เด็กๆ准备好了吗พร้อมหรือยังคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว มาทายกันเลยค่ะคำศัพท์คำนี้นะคะ คือคำว่าหยีสานหยีสานเอหยีสานคือร่ม หรือว่ารองเท้ากันฝนนะเด็กๆจำได้ไหมคะ ลองทายกันดูค่ะ โอเค เก่งมากนะคะ คำว่าหยีสานก็คือ ร่มนั่นเอง โอ้โห เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ทีนี้นะคะ รอดูว่าสัปดาห์หน้านะคะ เราซื่อจะมีคำศัพท์เกี่ยวกับหมวดอะไรมาให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะสำหรับวันนี้เราซื้อลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ใจเจียนค่ะ